สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ รายการบันทึกการเดินทางนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดู ในส่วนของอำเภอค้อวังนะครับ จังหวัดยโสธรนะครับ ซึ่งวันนี้ผมใช้เส้นทางมาจาก อำเภอยางชุมน้อยครับ เลี้ยวเข้ามา จะเป็นถนนเชื่อมระหว่าง กันนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ เป็นถนนหมายเลข 2351 นะครับ ทางหลวงหมายเลข 2351 ครับ อำเภอค้อวังครับ ก็จะมี โรงแรมรีสอร์ทครับเลี้ยวขวามือ ลงไปก็จะเห็นปั๊มน้ำมันพีทีนะครับ หนึ่งแห่งนะครับเราเจอ ก็ข้างหน้าจะเป็นถนนสี่เลนนะครับ ซึ่งประเพณีบุญบั้งไฟนะครับ เต็มนะครับ ถนนเส้นนี้ จัดกิจกรรมบั้งไฟเต็ม ซ้ายมือจะเป็นสถานีสำนักงานสาธารณสุขอำเภอค้อวังครับ นี่ก็เป็นโรงพยาบาลนะครับ ซ้ายมือเป็นโรงพยาบาลนะครับ นี่ครับ นี่ครับ โรงพยาบาลค้อวัง น่าจะเป็นศาลหลักเมืองนะครับ ตรงนั้น นี่เป็นศาลหลักเมืองนะครับ ตรงไปอีกครับ นี่ครับตัวของอำเภอค้อวังครับ ซึ่งเป็นอำเภอเล็กๆครับ เป็นอำเภอสุดท้าย ติดกับจังหวัดศรีสะเกษนะครับสภ.ค้อวังครับนี่ตรงนี้ครับ นี่ครับสภ.ค้อวัง ก็ น่าจะไม่ใหญ่นะครับ นี่ครับสถานีตำรวจภูธร อำเภอค้อวัง ถนนเส้นนี้ไป อำเภอยางชุมได้ครับไปจังหวัดศรีสะเกษได้ครับนี่ครับ ซ้ายมือ ส่วนตรงนี้ ตรงตู้ ATM นะครับ อาจจะเป็น น่าจะเป็นที่ว่าการอำเภอนะครับ ใช่ครับเป็นที่ว่าการอำเภอนะครับ นี่ครับ ซ้ายมือจะเป็นในส่วนของฝั่งของหน่วยงานราชการนะครับทั้งหมดนะครับ แล้วก็ด้านขวามือนะครับจะเป็นร้านค้าขายนะครับ ร้านอาหารนะครับร้านสะดวกซื้อ มีเซเว่นมีโลตัสนะครับ ตลาดสดด้านขวามือครับ กล้องแพนไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูครับตลาดสด นี่จะเป็นในส่วนของ โรงเรียนนะครับ โรงเรียน มีชื่อว่า อะไร โรงเรียนอนุบาลค้อวังโอ้โห อนุบาลคือไงแต่ มัธยมมีไสนี่ โอ้นี่ไงครับโรงเรียนมัธยมอยู่ตรงฝั่งนี้ครับ นี่ครับโรงเรียนมัธยม นี่ครับโรงเรียนค้อวังวิทยา ก็น่าจะสิ้นสุดนะครับอำเภอนะครับเล็กๆครับ เดี๋ยวผมจะ พาแวะ กลับรถนะครับไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ไปดูตลาดครับ ตอนนี้ก็จะ5 โมงแล้วครับตลาดน่าจะวายนะครับ ข้างหน้าที่เห็นนะครับจะมีการก่อสร้างถนนสี่เลนนะครับ เหมือนจะ มีการเจริญ ขึ้นมาอีกนะครับ นี่ครับมีท่อวางไว้รอแล้วครับ เงินเดือนติดล้อ อำเภอนี้ไม่มีไฟแดงนะครับ โอ้ นี่ครับร้านค้าขายครับ ตรงนี้ครับ เยอะแยะ นี่ครับสองฝั่งครับ ฝั่งขวานะครับเป็นส่วนของงานราชการทั้งหมด ฝั่งซ้ายเป็นร้านค้าขายนะครับ มีร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านขายยา ก็เป็นปัจจัยพื้นฐานนะครับ ของแต่ละอำเภอนะครับ นี่เราจะเลี้ยวตลาดครับ เลี้ยวซ้ายเข้าตลาดนะครับ ตลาดสดเทศบาลตำบลค้อวัง มีร้านลูกชิ้นแล้วครับเห็นแล้วครับ ให้เลี้ยวตรงนี้แล้วก็จะไปตรงไหนอ๋อฝั่งขวามือครับ นี่ครับฝั่งขวามือเข้าทางไหน ต้องเข้าขวามือครับ นี่ไงครับตลาดสด ก็จะมีตอนเช้าครับกับตอนเย็นนะครับคาดว่านะครับว่าตอนนี้ ตลาดน่าจะวายแล้วครับ ก็จะมีบ้างปะปายครับ ในส่วนของอาหารสด นี่ครับ ตลาด ลานจอดรถนั่นน่าจะเป็นบขส.หรือเปล่าครับตรงโน้นครับทางหน้าครับ ด้านหน้าครับน่าจะเป็นบขส.ร้านก๋วยจั๊บ เดี๋ยวผมจะวนให้ท่านดูครับมันมุมกล้องไม่ได้ ฟึบฟึบฟึบ นะครับลานจอดรถน่าเป็นบขส.เก่าตอนนี้น่าจะไม่มีนะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ มี3อาคารครับ1 2 3ถ้าว่าตอนเช้าน่าจะเยอะครับตรงนี้ แต่ตอนนี้เวลา 4:30 ครับจะ 5 โมงเช้าแล้วครับ ก็ ตลาดวายหมดแล้วครับ มีเหลือบ้างปะปายครับตรงนี้งานอะไรเนี่ย ร้านอาหาร นี่ครับ หมดแล้วครับ ไปต่อครับ นี่น่าจะเป็นจุดทางออก จะมาโผล่หน้าที่ว่าการอำเภอนะครับ นี่ครับ ที่ว่าการอำเภอค้อวัง ผมก็จะออกขวาไปทาง ไปฝั่งทางของอำเภอมหาชนะชัยครับ จังหวัดยโสธรครับอำเภอเล็กๆครับ อยู่บนถนนหมายเลขจำบ่ได้ที่ผมพูดไปเมื่อต้นคลิปนะครับ เดี๋ยวดูก่อน เอาหลักกิโลหาย หาไม่เจอ ไม่เห็น <laughs> นี่ครับอนาคตครับน่าจะมีการพัฒนามาฝั่งนี้ครับ เพราะว่าเริ่มจะทำถนนสี่เลนแล้วครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีร้านค้าขายครับ มีปั๊มบางจากครับนี่ครับเริ่มมีถนนสี่เลนยาวขึ้นไปรษณีย์ไทยฮอนด้าอุบลฮอนด้ายโสฮอนด้าค้อวัง นี่อีกปั๊มหนึ่งครับ เป็นปั๊มของ TRETSR อะไรร้านยางแม็กซิสก็เป็นเมืองน่าอยู่ครับ ไม่วุ่นวายครับ ไม่มีด่าน <laughs> ไม่มีด่านไม่วุ่นวายครับ ประชากรก็ไม่ค่อยจะเยอะ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับทำถนนลำบากครับดูครับถนนเต็ม ด้วยน้ำครับ ก็น่าจะทำเชื่อมไปยัง เส้นมหาชนะชัยนะครับถนนเส้นนี้ ก็ประมาณ10 กิโลครับ20 โลได้ครับ ในผมดูใน GPS แล้ว แต่ถ้าจะเข้าตัวเมือง ของตัวจังหวัดยโสนี่น่าจะใช้เวลา ครับเดินทางนี่ประมาณ1 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ นี่ครับเชื่อมต่อมหาชนะชัยอำเภอมหาชนะชัย21 กิโลครับ ป้ายหลักกิโลบอก ก็ออกมาด้านนอกก็จะเป็น มีการ ทำต้นไม้ครับไม้ยืนต้นนะครับขายต้นยูคาครับ ต้นยูคาต้นอะไรครับที่เขาปลูกตามนาครับ เยอะครับ นี่ครับด้านขวามือครับมี ก้า พันไม้ ไม้มะม่วง ก็มีครับต้นทุเรียนต้นยางพารา โอ้มีเยอะครับกระท่อม กัญชา ยูคาลิปตัส โอ้เยอะครับ พันธุ์ยูคาลิปตัสครับแนะนำครับมาซื้อตรงนี้นะครับเยอะมากครับ นี่ครับ เยอะครับ เป็นหมื่นๆต้นนะครับ ตรงบ้านผีผวนนะครับ พิกัดบ้านผีผวนอำเภอค้อวังนะครับ ตำบลค้อวัง จังหวัดยโสธรครับมีพันไม้ยูคาลิปตัสครับเยอะมากครับ ก็น่าจะสิ้นสุดนะครับ ในส่วนของเทศบาลตำบลค้อวังอำเภอค้อวังครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ครับก็ ขอจบ การนำเสนอ เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ว่าผมจะไปโผล่อำเภอไหนครับ ฝากกดติดตามนะครับ ช่องของผมด้วยนะครับช่อง บันทึกการเดินทางนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ